สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็จะมานึ่งมันกันนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ติดเตาถ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ดูซิว่าจะเจอหรือเปล่า ทางไหนจะเห็นชัด <laughs> นึ่งเตาถ่านนะคะเพื่อนๆ โทรศัพท์มันจะหลุดหรือเปล่า ไกลๆหน่อย นี่เลยค่ะเพื่อนๆใส่มันอย่างนี้นะคะ เอานะคะ ก็ครอบฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ครอบฝาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสุกแล้วยัง โอ้ยร้อน เรามากินมันนึ่งกันนะคะเพื่อนๆ อุ้ยสุกแล้ว หอมมากๆเลยค่ะ
อ้าวมันไม่เป็นสีม่วง
เอ้านี่มันสีขาวค่ะ
มันขาว
อืมหอม เราต้องกินเราต้องกิน โอ้ยนิ่มมาก อืม นี่ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะมากินด้วยกันค่ะ อุ้ยเตรียมพร้อม
วันนี้เรามาเอ้า
เห็นปะเนี่ยมืดเหรอ
มืด
โอ้ยมืด มืดเอาไงอะมืดอะ เห็นยังเห็นแล้ว ไกลเลยนะ โอ้ยเพื่อนๆ คุณแม่ร้อนค่ะ มากินด้วยกันค่ะอุ้ยเป่าก่อนร้อนมากร้อนไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
โอ้ ไม่เท่าไหร่ โอ้ยร้อน
เอาแล้วค่ะไปหาไปหาคนเดียวเลย
โอ้ย อุ้ยดูมืดสิ ดูมืดมาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ
โอ้ยติดฟัน
โอ้มีของว่างด้วยค่ะเพื่อนๆ มามามา มากินขนมกันค่ะ ไม่ได้สอยมะม่วงลงค่ะเพื่อนๆได้กินมะม่วงนะคะ โอ๊ยห่าง อืมอร่อยนะ มันมืดเหรอ มามามา เห็นป่ะ ชัดไหมเออ
ทำไมเรามองไม่เห็น
มืดนะ อ้าไม่ดีเลยมืด
ทำไมไม่เห็นคุณอะ
ค่ะย้ายย้าย
ตั้งไปตั้งนู้นดิ
ค่ะค่ะ
แดดอะ
ค่ะ
อาจจะได้หรือเปล่า
แจ้งยัง แจ้งไหมคะแจ้งมากเลย <laughs> แจ้งมากเลย โอ้ยเพื่อนๆ กินก่อนกิน
ใช้มือเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบก่อนร้อนโอ้นี่ค่ะเพื่อนๆเนื้อสีขาวค่ะไกลไปไหมนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก คุณย่าร้อนค่ะ โอ้ เนื้อขาวขาว
หนูไม่ร้อนแหละ ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย รสชาติเป็นไงมันก็นึ่งอร่อยไหมเหนียวอ่ะ
ก็เหมือนมันม่วง
อืม หวานด้วยค่ะเพื่อนๆคุณแม่มีขนุนด้วยนะคะนั่นเลยค่ะขนุนสองลูกค่ะ ลูกโตมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไม่สุกนะคะเพื่อนๆอุ้ยหวานด้วยนึ่งเอาอ่ะ อืม ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่นี่ อืมนี่แหละอ่ะ แต่หนูบังหัวหนู หนูก็เถิบไปงนิดนึง เอา โอ้ยคุณแม่ไม่รู้จะว่าไงแล้ว กล้องไหนก็ไม่ตรงกล้องไหนก็ไม่ตรง โอ้ยร้อนอุ้ยแต่หวานนะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะ
ขอกินน้ำหน่อย
น้องแก้ มันต้มสุกแล้ว
ดับแล้ว
น้องแก้มันต้มสุกแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วคนกินมาแล้วค่ะ
คุณเจ๊
มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ
คุณลูกค้ามาแล้ว
กดกระดิ่งกด
คุณลูก
subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ หวานมากๆ
แม่คะเดี๋ยวลูกเพื่อนฉันเนี่ยจะมาอีกคนนะมากิน
เก่ง ค่ะ มันต้ม
มันสีขาวของเธอน่ะ
อร่อย ปอกเปลือกด้วยค่ะเพื่อนๆไม่มีแมงเลยค่ะเพื่อนๆมาแกะเปลือกได้กินได้ทั้งเปลือกค่ะแม่ล้างสะอาดแล้วค่ะเปลือกก็มีประโยชน์นะคะของในดินค่ะมีประโยชน์
มันกินได้ทั้งเปลือกอะไร
อืม
มีประโยชน์แล้วหมายาไม่กินอ่ะ
ไม่ยากเกลียดเขียวเปลือกเมื่อก่อนกินทั้งเปลือก อร่อยด้วยลูก
นี่เพื่อนที่มา
โอ้ยเราก็ปูเสื่อให้อาเขานั่งโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ต้องรอ
โอ้ ยเอ้ยเอ้ยปูเสื่อให้อาเขานั่ง
โอเคนั่งข้างๆหนูสิ
อ๋ออยากให้
อุ้ยเอาอัดอยู่แล้ว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สำลักเลย
อ้าวทำไมไม่มานั่งข้างๆหนูอ่ะ
ร้อนนะคะ อืมอืมอืม
ไม่เอาเอาแบบอัน
ร้อน แต่อันนี้มีแมงเว้ยอันนี้มีแมงอืมนี่อันนี้สวยเนี่ยอันนี้ดีอันนี้ดีหักเลย
ไอติม เอาเหรอ แม่ก็เดี๋ยวหักเอา
อันนี้ดี
ไอ้ทำไมเนื้อมันเป็นสีขาวมันไม่เป็น
แม่เอาสีขาวมันไม่เอาสีส้มอืมมันขาวเนี่ยอร่อย
อ๋อเหรอหนูนึกว่าสีสีส้มหรือไม่ก็สีม่วง
เหนียวมากแล้วหวานด้วยอืม อืม
มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
มา
เฮ้ยไม่ใช่เนื้อมันไม่เหมือนกัน
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยที่สุด
ทำไมหนูกินแล้วมันเหมือน
อืม
มามาอันนั้นมัน
มันหวานด้วยนะ
อันนั้นเนื้อมันจะเป็นอีกอย่างเนาะ
นี่มันสีขาว อืมอร่อย
ถ้าต้มมันจะแฉะๆหน่อยใช่ไหมแม่
ใช่ นี่เรานึ่งเอา
อดกินอ่ะ
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ปังโซยไปแล้ว
มันเลอะไหมล่ะ เลอะเปล่า
ทั้งมันเหลือไปแล้วไม่เอาไม่เอา
ปังไม่กินหรอก
ปังปะเยีย
<laughs> ปังรีบไปเหรอ
เอาเอาดูโอมทำไมมันให้ไปเห็นแต่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ไม่ค่อย
ไม่เป็นไรหรอก อะไรวะนะ <laughs> เอา
อร่อยเหรอ
เนอะหวาน
มันร้อนไปหน่อย
ได้เพิ่งจะออกนู่น
โอ้ไม่ใจเย็นให้มันแบบอุ่นๆกันหน่อยเลย
โอ้มันทนไม่ไหวน้องกระต่ายน้องแก้มทนไม่ไหว
อืม
ไอ้ไหมลูกน้องแก้มเดี๋ยวแม่เอาให้
ไอ้เกียดไม่กินเหรอ
นี่เรียก เรียกมา
อืม
อืมเอาเนื้อขาวปอกเปลือกนี้ออกเลยแล้วก็ตัวช้อนตักค่ะ
อ้าวปอกเลยเหรอ
ปอกได้เลยปอกเลยแล้วก็วาง
อ
อ๋อืเหรอ
ม
น่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อยเอาเปลือกทิ้งไปโยนเข้าป่าไปเลย
เปลือกมันหนามันกินไม่ได้
อืม
ฮะ
เปลือกมันหนา
เปลือกมันแบบแข็ง
ทำไม
ธรรมดาถ้ามันไอ้นี่นะเปลือกมันจะอ่อนนี่มัน
มันมันก็กินได้แหละแต่มันจะแค่นแค่นคอ่ไง
ใช เราไม่กิน เมื่อก่อนกินทั้งเปลือกเลย
อ่าไม่เอาหรอกหนูก็กินได้หนูกิน
เมื่อก่อนแม่กินทั้งเปลือกเลยนะ
นี่คือวิธีการแกะของหนู
อย่างนี้ไม่กินเหมือนกัน อ่า
ทำอะไร
อืมเหนียวเหนียวเลยนะกินอร่อยอยู่ หวานด้วยโดยไม่ต้องใช้น้ำตาลเลยอ่ะ
อืมเฮ้ยปัง
ต้องใจว่าจะจิ้มน้ำตาลทรายนะเนี่ย
เฮ้ยมันตื่นเต้นว่ะ
ไม่ต้องจิ้ม ใช่มันมีเส้นบางอย่างไม่ถ้ามันอ่อนกว่านี้นี่มันเริ่มโตไง
เออ
อืม
ถ้ามีเส้นแบบเส้นใหญ่ๆอ่ะ
ใช่ถ้าถ้ามันเกิดอ่อนกว่านี้เขาก็คงจะไม่มี
อ้ารถ
เคี้ยวหลักๆก็ไม่มีแล้ว
ลองแกะไอ้หน่อยดิ
เป็นบางอัน
มันร้อนอ่ะ
อ๋อวางเลยช้อนตักเลยเนี่ยหอยแก้มอ่ะกูอ่อน
อืม
หอยแก้มหน้า
หอยมันอันนี้แก่
ตรงกลางจะดีของหนูอะ
ร้อนร้อน
ตรงกลางอ่อน มันจะเป็นเส้นช่วงหัว
ปัง กินไม่เป็นหรอกเองอะ ให้ปังให้เห็นปังเออ
เออน้องปังปังเข้ากล้องด้วย
ปังปังเร็ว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 
ปังปังอาบน้ำไหมลูก
ปังแม่ถามว่าอาบน้ำเปล่า อาบน้ำไหม
อาบน้ำเปล่า
อาบน้ำไหม
อ๋อมันอยากกินเหรอเอาเอาเอา
เฮ้ยมันกินได้แล้วมันร้อนมันร้อนมันร้อน
เพื่อมันกินเอา
มันร้อนนะปังเอ้ยเป่าก่อน
เพื่อมันหวาน ไม่เอาหรอกนะ
มันไม่กิน
มันร้อนอยู่มากแม่ไม่ใช่บางทีมันร้อนเองไม่จริงหรอก
ปังเอา
มัน มันกินปลาเส้นหรือเปล่า
เอา อ๋อหยิบปลาเส้นปลาเส้น
ปัง
ลืมปลาเส้น ฉีกเลย
ป่าเส้นน่า
ฉีก
กินสิ
จะกิน
ฉีกหน่อยอย่าเส้นยาวเกิน
กิน
ป้อนมันต้องป้อนมัน ยื่นให้มันอ่ะ
หนู ฉีกให้มันสั้นหน่อย
อ๋อนะ เขาไม่ให้อ่ะ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
เนี่ย
ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ
เจียว
กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ
ตรงไหนวะแม่
ตรงกลางเลย